อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตกันด่วนๆนะครับในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับข่าวน่าเศร้าที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษก็ต้องบอกว่าในยุคของแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่อย่างแม่ทัพตึงถูกเขมรลูบคมในยุคของท่านนะครับนี่คือครั้งแรกในการเข้ามารับตำแหน่งในการเป็นแม่ทัพภาคที่สองต่อจากแม่ทัพกุ้งนะครับ ซึ่งทหารไทยของเราขาขาดอีกแล้วท่านผู้ชมครับซึ่งนับตั้งแต่ในยุคของท่านแม่ทัพกุ้งนะครับก็รายที่เจ็ดนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับเกิดเหตุทหารไทยของเราเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตามาเรียซึ่งอยู่ระหว่างภูมะเขือและเขาพระวิหารท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์สังกัดร้อยรอหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งนะครับเหยียบทุ่นระเบิดจนข้อเท้าขาดอีกแล้วโดยมีพลทหารวชิระทันธนาสังกัดเดียวกันครับมีอาการแน่นหน้าอกด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่ามีอาการบาดเจ็บสองคนนะครับขาขาดไปหนึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นที่ห้วยตามาเรียซึ่งอยู่ระหว่างภูมะเขือและก็เขาวิหารอย่างที่ผมบอกไปในพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองนะครับยืนยันตรงนี้นะครับว่าเป็นบริเวณในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยท่านผู้ชมครับเอาอีกแล้วครับเขมรเข้ามาวางระเบิดในเส้นทางลาดตระเวนของเราท่านผู้ชมครับซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารนะครับทั้งสองนายเนี่ยได้ถูก นำตัวขึ้นฮอไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเพจของกองทัพภาคที่สองครับได้ออกมาโพสต์นะครับมาตามภาพนี้เลยนะบอกว่าด่วนที่สุดทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณห้วยตามาเลียจำนวนสองนายขนาดอยู่ระหว่างการนำส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็โพสต์บอกว่าด่วนที่สุดสันติภาพไม่มีอยู่จริงทหารไทยเหยียบกับระเบิดพื้นที่ห้วยตามาเรียบาดเจ็บสองนายรายงานจากเพจของกองทัพภาคที่สองนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่า แม่ไม่จบไม่สิ้นนะครับกับเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับบิ๊กเล็กเคลื่อนไหวท่านผู้ชมครับเพราะว่าได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของการปล่อยตัวเชลยศึกกลับทางฝั่งของเขมรนะครับซึ่งท่านเองเนี่ยก็พูดชัดนะครับว่าให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับสั่งเลื่อนในเรื่องของการส่งมอบตัวเชลยนะครับพร้อมทำหนังสือประท้วงด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำได้แค่นี้นะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่เราตามข่าวกันมาเนี่ยตามกฎตามระเบียบมันทำได้แค่นี้แหละครับขาขาดไปเจ็ดรายแล้วก็ยังคงทำหนังสือประท้วงกันอยู่นะครับซึ่งสั่งให้แม่ทัพที่สองครับตรวจสอบในเรื่องของวัตถุระเบิดนะครับว่าเป็นใหม่หรือเก่าแต่มีแนวโน้มว่าเป็นระเบิดใหม่นะครับบิ๊กเล็กสั่งเพิ่มแล้วครับหากพบเจตนาไม่ดีของเขมรครับอาจจะมีมากกว่าการประท้วงท่านผู้ชมครับแหมขอให้เอาจริงสักทีเถอะนะใช่ไหมท่านผู้ชมก็บอกว่าโอ้โหผมตามข่าวชายแดนมาเนี่ยจนป่วยท่านผู้ชมครับป่วยหายไปสองเดือนเต็มๆนะกับการทำข่าวชายแดนที่ผ่านมาแต่ก่อนหนักหน่วงมากนะครับซึ่งผมเองก็ตามข่าวมาตลอดนะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้พอทำข่าวแบบนี้มันก็รู้สึกไม่ดีนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่านะครับใครได้ตามข่าวซึ่งผมก็อัปเดตข่าวนะครับมาตลอดว่าการลาดตระเวนระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยสังเกตดูดีๆนะเอาผมยึด คลิปนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับนี่เป็นการเดินลาดตระเวนมาพบกันระหว่างไทยกับเขมรนะครับแล้วก็เราจะเห็นเนี่ยลวดน้ำหีบเพลงเนี่ยเนี่ยนะครับเป็นรั้วเล็กๆเนี่ยขดอยู่ตรงเนี้ยบางส่วนนี่เขมรตัดไปด้วยนะครับแล้วรั้วแค่นี้ท่านผู้ชมครับมันก็เดินข้ามกันมาง่ายๆอ่ะไปดูกัน
ฟังไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่โตแสดงแสดงโต
พูดไทยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นั่นก็พูดได้แล้วเนี่ย
สดโต
อะไรวะ
ภาษาภาษาเนี่ยដូចគ្នា
มึงดูทรงเกิน
បើមិននិយាយទេមិននិយាយទេ
ถ้าฟังออกก็พูดไทยดิมันจะได้เข้าใจกัน ฟังไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่โตแสดงแสดงโต
พูดไทยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นั่นก็พูดได้แล้วเนี่ย
นี่แหละฮะมันไม่สนมันบอกอย่างนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราเห็นลวดหนามหีบเพลงอยู่ตรงนั้นนะครับมันเดินเข้าออกมาวางระเบิดผมว่ามันก็เป็นไปได้หมดแหละนะฮะถ้าจะมีการวางรั้วแค่นี้นะครับเออตัดสินใจทำกำแพงไปดีกว่าครับบ้านผมบอกว่าพอกระเทินฮะทำอย่างนี้เองเนี่ยมันก็ขโมยมาวางระเบิดได้นะครับก็เป็นบางช่วงบางจุดนะผมก็มองว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่เขมรจะเข้ามาวางทุ่นระเบิดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงจริงๆหลังจากที่บิ๊กเล็กครับได้ออกมาประท้วงนะครับนะครับเรื่องราวเป็นไปถึงท่านนายกนะครับอย่างท่านอนุทินเองก็ออกมาสั่งด่วนเหมือนกันนะครับสั่งประท้วงให้ถึงที่สุดเอาละฮะประท้วงต่อไปซึ่งฝ่ายการต่างประเทศครับก็จะทำหนังสือประท้วงไปยังทางฝั่งของกัมพูชานะครับแล้วก็จะยื่นประท้วงไปยังผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที อย่างที่ทราบกันนะครับ มันไม่มีหรอกครับสันติภาพกับเขมรครับพูดจนปากเปียกปากแฉะเหมือนกันนะผมเองเนี่ยในเรื่องของอย่าไว้ใจเขมรเขมรไม่ควรไว้ใจอย่างยิ่งนะครับซึ่งก็พยายามที่จะทำสันติภาพนะครับกันอยู่นั่นแหละทั้งๆที่เขมรมันไม่เอาสันติภาพครับมันจะเอาผลประโยชน์ของมันหรือผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับเขมรซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับ ท่านอดีตแม่ทัพกุ้งนะครับหรือพลโทบุญสินพาดกลางอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยหลังจากที่ท่านเกษียณไปท่านไปให้บรรยายครับและท่านก็ได้พูดถึงในเรื่องของการโดนสั่งหยุดยิงนะครับซึ่งเรื่องนี้ใครสั่งนี่เป็นเครื่องหมายตั้งคำถามไว้ค่อนข้างตัวใหญ่เพราะท่านเองก็ไม่บอกนะครับเพราะว่าถ้าบอกไปนี่เข้าข้อหากบฏนะครับถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าท่านได้พูดแบบนี้ครับ
ท่านอุตส่าห์หามาไว้ให้ ตารางเซนเดียวก็ยอมไม่ได้ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าจะ แม้ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม บางคนบอกว่าเฮ้ยมันสูญเสียเยอะนะบอกเฮ้ย มันคิดอย่างนี้ไม่ได้หรอก แล้วปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษเราแล้วเขาจะว่ายังไงถ้ามึงไม่ไม่รักษาไว้ แล้วก็ทำเราก็ได้ทำในห้วงเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง สี่คืนห้าวัน เราเอาคืนมาได้เท่านั้นจริงๆมันหยุดก่อน นะครับผู้มีอำนาจสั่งให้หยุดก่อนไม่งั้นก็จะเอาอีกนั่นแหละ นะครับ มันด้วยด้วยเหตุผล ด้วยเหตุผลของบ้านเมือง ก็เลยบอกว่าผมเกษียณแล้วนะ วันอีกสองสามวันเกษียณผมก็จะเอาอีกเหมือนกันแต่ได้ถูกห้ามไว้เฉย มันเหมือนกับคนโมโหกันมีคนดึงแขนไว้ นึกภาพออกนะครับ มันก็เลย ไม่รู้ว่าหลักฐานเกษียณตัวเองอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยพอบอกทีเขามากระซิบขออนุญาตครับแม่ทัพเตรียมรับส่งหน้าที่แล้วครับ <laughs> ก็เลยได้ออกจากพื้นที่ไปฝากเพื่อนไว้ต่อดูแล พวกมึงทำต่อแล้วกันมันก็รู้หมดแล้วละอะไรเหลืออะไร
ซึ่งเรื่องนี้หลายฝ่ายนะครับบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปราสาทตาควายนะครับที่ไทยของเราเนี่ยถูกเขมรรุกรานยึดพื้นที่อยู่ในตอนนี้อยู่ในอธิปไตยไทยชัดเจนแล้วครับอย่างที่ท่านแม่ทัพบอกนะครับว่าก่อนเกษียณเนี่ยไม่กี่วันท่านพร้อมที่จะเอาปราสาทตาควายคืนแล้วนะครับ แต่ดึงแขนไว้นะฮะไม่ได้ไฟเขียวว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องตั้งคำถามเลยครับว่าใครอยู่เบื้องหลังการโทรสั่งนะครับให้แกหยุดหรือดึงแขนแกไว้เนี่ยไม่ให้เอาปราสาทตาควายคืนเนี่ยท่านผู้ชมครับคือทหารไทยของเราเนี่ยอยากได้คืนอยู่แล้วท่านผู้ชมในเรื่องของปราสาทตาควายเนี่ยยิ่งปัจจุบันเนี่ยเขมรนี่ทำวิดีโอเยอะเลยนะฮะหลายคลิปด้วยท่านผู้ชมครับทั้งทั้งที่อยู่ในประเทศไทยของเราแท้ๆนะครับสำหรับปราสาทตาควายแต่ไทยของเรานี่ทำอะไรไม่ได้นี่ผมก็งงเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ก็ถามในฐานะของประชาชนคนหนึ่งนะครับล่าสุดสายข่าวของทหารครับได้บอกกล่าวมาในเรื่องของเขมรมันยึดปราสาทตาควายเนี่ยมันไม่ได้ยึดอยู่ในแต่ตัวปราสาทเฉยๆนะครับในพื้นที่รอบข้างนั้นเนี่ยตอนนี้มันเริ่มทำบังเกอร์กันแล้วด้วย ซึ่งเป็นการทำบังเกอร์แบบถาวร ซึ่งตรงนี้แหละนะครับบ้านเรายังนิ่งกันอยู่นะเงียบเลยไม่พูดถึงเลยนะครับทั้งๆที่อยู่ในอธิปไตยไทยของเราแท้ๆนะครับสำหรับปราสาทตาควายแน่นอนนะครับจุดนั้นเองเนี่ยเราพยายามที่จะยึดคืนแต่เขมรเนี่ยมันวางทุ่นระเบิดไว้เยอะเลยซึ่งเรื่องนั้นมันก็ผิดละเมิดหลายกฎหลายข้ออยู่แล้วนะทั้งยูเนสโกนะครับทั้งทางฝั่งของ ยู เอ็น ละเมิดหมดนะครับแต่ทำอะไรเขมรไม่ได้อันนี้ผมงงมากแล้วก็ทั่วโลกเหมือนจะหนุนเขมรด้วยผมก็งงหนักทั้งๆที่อยู่ในดินแดนไทยของเราแท้ๆแน่นอนนะครับผู้วิเคราะห์นักวิเคราะห์หลายฝ่ายนักวิชาการหลายคนออกมาบอกกล่าวนะครับในเรื่องของปราสาทตาควายเนี่ยนะครับมันส่งผลมาจากเหตุการณ์หยุดยิงนะครับเราเข้าตีไม่ทันเขาก็เลยยึดเอาไว้ตรงนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาแต่มันอยู่ในดินแดนประเทศไทยอ่ะคุณจะยอมเสียหรือเปล่า นักวิชาการหลายคนบอกว่าถ้าจะเอาปราสาทตาควายคืนเนี่ยมันต้องแลกมากับหลายชีวิตซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดก่อนเหมือนกันนะครับว่าเราจะเอาชีวิตทหารเนี่ยไปแลกหรือไม่นะครับเพราะว่าดูเขมรแล้วมันไม่ยอมให้ง่ายๆนะครับซึ่งเราเคยวางแผนยึดเนินสามห้าศูนย์แล้วนะครับแต่ยึดไม่ได้เพราะว่าทุ่นระเบิดเยอะมากมีการทำบังเกอร์แบบถาวรมีการขุดอุโมงค์นะครับอย่างที่ ท่านรองแม่ทัพบอกตอนนั้นนะครับบอกว่าทิ้งระเบิดด้วย เอฟ สิบหก ก็ดีกิฟเพนก็ดียังเอาเขมรไม่ลงนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรในเรื่องของการยึดปราสาทตาควายคืนก็ต้องมาหากันทางใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับผมก็ไม่อยากเห็นฐานขาขาดอีกแล้วนะครับปราสาทตาควายที่เป็นของไทยก็ควรที่จะเป็นของไทยนะครับไม่ใช่ตกไปอยู่ในมือของเขมรอะไรก็ตามที่เป็นของไทยก็ต้องแลกมานะครับมันเป็นอธิปไตยเป็นดินแดนของเรานะครับ ผมยังเชื่อว่าทหารเขาไม่กลัวเขาพร้อมที่จะตีคืนอยู่แล้วนะครับแต่นะครับฝ่ายการเมืองนี่ตอนนี้เองเนี่ยมันกำลังวุ่นวายอยู่นะครับกับฝ่ายการต่างประเทศเพราะว่ามันมีประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะซึ่งมันก็เข้าตามแผนของเขมรมันนะฮะท่านผู้ชมครับเขมรมันวางแผนมาแบบนี้เราก็ตามเกมมันไม่ทันสักทีก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะไอ้บอกว่าเราเนี่ยเออทันสมัยฉลาดกว่าเขานี่อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าที่ผ่านๆมานี่ชายแดนนี่เขมรมันฉลาดกว่าเรานะท่านผู้ชมครับอ้าวตามข่าวกันต่อนะครับถ้ามีข่าวคราวอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวจะนำมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ